ไอ้เหี้ยเตียงกูสกปรก
นี่เพื่อนสนิทผม เราเป็นรูเมทกันตั้งแต่มหาลัย
มึงเซลฉากกันมาทำไมเนี่ย
จนทำงานแล้วอะก็ยังอยู่กับมัน
ลบห้อง
เฮ้ย นี่มันฉากโฆษณางานแรกที่กูวาดเองเลยนะเว้ย มึงคนชมกูเยอะมาก มึงดูดิ มึงดูต้นไม้ดิ มึงดูตอนนี้มันตั้งอยู่เนี่ย มันเหมือนมันตั้งอยู่ในห้องนี้จริงๆเลยอะ ตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ย มันมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งเลยที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือ
มึงกลับมาตั้งแต่เย็นแล้วทำไมมึงอาบ
โคตรขี้งอน
แทนที่กูจะได้รีบอาบรีบนอนต้องมารออีก
เสร็จแล้ว น้ำมา ทางขวาทางซ้าย เซ็กซี่ ทำไรอ่ะ
ลำไง ชักช้าลำไรแบบที่มึงชอบทำอ่ะ
ประชดเก่งเวอร์ ขนาดลงรูปคู่นะ มันยังงอนเลย คิดดูดิ หลับให้สบายนะครับ Rest in peace กูซาบซึ้งมากเลยครับเชฟใหญ่
แหมไปร้องเกะกับพวกมันอ่ะ ไม่ชวนกูเลยนะ
เอา ก็ทุกทีชวนแล้วมึงก็ไม่ไปปะ
มึงก็ชวนกูก่อนดิ จะไปไม่ไปก็เรื่องของกูปะ
เอา งอนแต่ละทีเนี่ยนะดราม่ามาก แล้วก็ชอบทำตัวห่างเหินน่ะ มึงเล่นวีแหละ มึงนี่ดูพยายามนะ แต่พวกเราก็กลับมาดีกันทุกครั้งอ่ะ จนกระทั่งวันเนี้ย
เฮ้ย ลุก
กลับดึกเนี่ย ทะเลทลายใหญ่นั้นเรา อาบน้ำดีกว่า โอ้ย กินขนมเลอะเทอะ หมดแล้ว ไม่เอาไปทิ้งอะ เดี๋ยวทำห้องเลอะแบบนี้อีก เฮีย อะไรมึงเนี่ย อ๋อ กู เพิ่งอาบน้ำ กูใส่รองเท้าเดิน กูอ้วก หรือกูนอนบนเตียงมึง อ๋อ ก็คืองอน แม่ ตัวเองอยู่หรูหราแล้วให้กูอยู่ในป่าเลยนะ ยังไงประตูทางออกก็อยู่ฝั่งกู เดี๋ยวมึงก็ต้องเสียฟอร์มเดินข้ามมาอยู่ดีอ่ะ เออ กูขอโทษ พอใจยัง กูง้อแล้วนะ มันก็แล้วแต่มึงแล้วกัน ก็ถือว่ากูขอโทษแล้วนะ เดี๋ยว แม่ง มันเกิดกูทั้งทีแม่งต้องไปอยู่กับคนแบบนี้เหรอวะ ไปดิมึงไป ร้องเกะกูจะร้องให้แม่งยันเช้าเลยไอ้เหี้ยแล้วก็ไปกันเฉพาะเพื่อนที่เราสนิทสนิทกันเว้ยไอ้พวกที่มันไม่สนิทก็ไม่ต้องไปชวนมันเราเฮฮามึงกูจะไปร้องแม่ง3 วัน 3 คืนเลยกูว่าสนุกชัวร์กูว่าเราไปกินข้าวกันด้วยเว้ยไม่กลับบ้านด้วยเว้ยไปเฉพาะคนที่ ซีกัน ครั้งนี้แม่งงอนจริงจังว่ะ กูสงสารตู้เย็นมากอะ ที่ต้องมาแช่เค้กฝีมือมันอะ สัตว์ ง่วงชิบหาย มันหายไปไหนวะตั้งแต่เมื่อคืนอะ เอ๊ะ หรือมันจะไปแล้วจริงๆวะ Thank you สำหรับเค้กนะมึง คือ พอดีวันก่อนกูเพิ่งโดน cancel งานมาวะ เขาบอกว่า กูยังทำได้ไม่ดีพออะ กูก็เลยกลับมาเมาเละเทะเลย มึงนี่ดูพยายามนะ มันเก่งจริง คอยดูนะ สักพักมันจะหันมาแอบเหลี่ยมมอง <laughs> กูก็บอกมึงแล้วไงว่าให้กูนอนข้างล่าง เวลากูเหนื่อยๆกูก็อยากจะล้มตัวนอนเลยไง แต่กูก็รู้ว่ามึงอะชอบเยี่ยวตอนกลางคืนบ่อย กูก็เลยให้มึงนอนข้างล่างแทน
มึงงอนกูเยอะแล้วอะ เลิกงอนเถอะ
อย่างนี้ไปร้องเกะกันไป ไปดิไปไหม ไปไหมไปไหม
หันมาหน่อยดิมีอะไรจะบอก หันมาหน่อย
งอนเก่งเหลือเกิน
ดูเลยวะ จริงๆกูก็ รู้สึกผิดแหละ
นี่ เฮ้ย ระนองระยองยะลา
กูจะทำตัวให้ดีขึ้นนะ ตอนมึงหายไปอ่ะ แม่งรู้สึกโหวงว่ะ
กูว่าไงมันก็ไม่สวยอะ
ถึงมันไม่สวยมันก็อร่อยมากเลยนะเว้ย ที่กูชอบมากเลยเนี่ย เฮ้ย มึงเค้กมันก็ไม่จำเป็นต้องสวยเปล่า อร่อยมากก็พอแล้ววะ
โอ้ยมึงส่งอะไรนักหนา มึง กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ กูขอโทษ
ไม่เป็นไร ถ่ายเวลามึงไม่งอนบ้างก็ดี
ส่วนเรื่องงานอ่ะ ถ้ามึงไม่หยุดพัฒนาตัวเองอ่ะ เดี๋ยวก็มีงานดีๆเข้ามาหามึงอีกนะ พอ